เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการอัพเลเวลสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ให้ได้เลเวลเยอะได้เลเวลเร็ว โดยด่านที่เราจะเล่นก็คือด่าน Survival นะครับ ด่านนี้จะเป็นด่านที่เราได้เลเวลเยอะที่สุดเท่าที่ผมเล่นมานะครับ อันดับแรกสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือ ส่วนใหญ่อาจจะเลือกเป็น Excalibur มานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดก็จะใช้เป็น Excalibur แทนในการเอาไปอธิบายในด่านนะครับ โดย build ที่ผมจะใส่นะครับ ถ้าเป็น Excalibur ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีการใส่ Vitality เพิ่มเลือด อันนี้เราก็จะใส่เพิ่มเกราะนะครับ Shield Capacity บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Transcend Fortitude บวก Strength ลด Duration ใส่ Flow เพิ่มจำนวน Max Energy ใส่ Streamline เพื่อลดการใช้ Energy ลงนะครับ แล้วก็ใส่ Intensify เพิ่มความแรงสกิล แล้วก็เป็น Fleeting Expertise ที่เพิ่ม เอ่อ เรียกว่า เพิ่มการใช้ เอ่อ ลดการใช้ Energy แล้วก็ลด เอ่อ ความนานสกิลลงนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่น่าจะยังไม่มีการ์ดเยอะเท่าไหร่ หลักๆให้เอาประมาณนี้ครับ ให้ได้ใกล้เคียงนี้ เพิ่ม เราจะ ถ้าเราเล่น Excalibur เนี่ย เราจะต้องเพิ่ม เอ่อ ลดการใช้ Energy ลงเยอะๆ แล้วก็เพิ่ม Strength เยอะๆ นะครับ เพื่อให้เราใช้สีได้แรงขึ้น หลักๆก็จะประมาณนี้ เราไม่จำเป็นจะต้องสนใจระยะหรือว่า duration เท่าไหร่ อธิบายแบบง่ายๆ อืม ตามนี้ แบบนี้เลย โอเค ส่วนของที่เราเอาไปเวลนี่ เราสามารถเอาอะไรไปเวล เอาอะไรไปเวลก็ได้เลย เราถ้าสมมุติเราไปคนเดียวนะครับ ผมแนะนำให้เราเลือกอาวุธมาหนึ่งอันที่เราไว้ใช้แบกตัวเอง อ่ะ แล้วเราก็หาอาวุธที่เราต้องการเอาไปเวล อันนี้ อ่ะ นี่ เอาไปเวลชิ้นหนึ่ง อันนี้ปืนพกไม่มี เอาปืน อ่ะ นี่ปืนนี้ไป ผมก็จะเลือกใช้เป็นปืนรองนะครับ เอากิมมัวไป เพื่อให้เราตีมอนเข้าและฆ่ามอนได้เยอะๆ หลักๆก็คือเราต้องฆ่ามอนให้ได้เยอะๆเลย ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปลองในด่าน โดยด่านที่เรา ด่านที่ผมเอาไปเล่นบ่อยและสูงได้เวลเยอะที่สุด ก็จะเป็นด่านมอดในวอยนะครับ ปั๊บ ถ้าใครมีใครใครที่มีเพื่อนครบสี่คน ผมแนะนำให้พาเพื่อนไปสี่คนเลย เพื่อให้ได้เวลเยอะ เวลเร็วขึ้นนะครับ อ้อ อีกเรื่องหนึ่ง สมมติถ้าอยากให้มันได้เร็วกว่านี้อีก เราก็ไปที่นี่เลย ในเราก็คือซื้อบูธไปเล่นในด่านด้วย จะทำให้เราเวลได้เร็วขึ้น ยี่สิบสามสิบ นาทีเวลก็เต็มแล้วประมาณนั้นนะครับ อ่า จริงๆอาจจะไม่ถึงด้วย สามสิบ นาที อ่า equipment นะครับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาที
อืม สิบห้า ยี่สิบ นาทีก็เต็มแล้ว นี่ครับ แล้วจะมี สาม วัน สีเขียวนะครับ สีเขียวคือเพิ่มเลเวล ก็จะใช้ แพลตินัม สี่สิบ เนี่ย สามวัน สาม สามสิบ วัน เจ็ด วัน แล้วแต่เลย ใครมี แพลตินัม เหลือ หลักๆสำหรับคนที่ผู้เล่นใหม่นะครับ สำคัญเลย ถ้ามัน มันจะแจก แพลตินัม มาให้ ห้าสิบ อันเนี้ย ผมแนะนำให้เราเก็บไว้ซื้อพวกช่องตัวละครดีกว่า เผื่อเรามีตัวใหม่ในในอนาคตเราจะได้ไม่จำเป็นจะต้องเติมเพื่อซื้อช่อง ไป เดี๋ยวเราไปลองดูในด่านเลย วิธีการเล่น ให้ได้เลเวลเยอะๆการเวลของเนี่ยมันจะทำให้เราได้ Mastery Rank ด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่ม Mastery Rank ให้ด้วย ยิ่งเพิ่มเร็วเท่าไหร่เราก็ใช้ของอาวุธได้มากได้เยอะขึ้นเท่านั้น หลักๆมันก็จะมีของพามใช้เลเวลมากสุดก็ สิบสี่ อย่างเงี้ยครับ แนะนำให้ไปให้ถึง สิบสี่ เร็วๆ จะได้มีของแรงๆ ของเท่ๆ ไว้ใช้กันนี่เลย ในด่านนี้ถ้าใครเกิดตรงนี้ง่ายๆนะครับ เราก็วิ่งไปเปิด ไปเปิดอันนั้น เนี่ยวิ่งมาเปิดอันนี้เลย ไว้ แล้วเราก็กลับเข้าไปข้างในเลยครับ ง่ายๆ แล้วก็รอมันวิ่งมา ใครที่เอา Excalibur มา เอาผู้เล่นใหม่ที่แบบเอาไม่ได้เอาอาวุธอะไรมาแบกเลยนะ เรากดสีเลยครับ แล้วก็ฟัน เห็นไหมมอนตายเลย อันนี้เป็นการ์ดที่แบบว่าใส่ให้พอเล่นในด่านได้นะครับ ถ้าใครอยากสุดกว่านี้ก็สามารถดูช่องลุงแมวได้เลย ลุงแมวบิ้วไว้ให้ดูแล้วเรียบร้อย อันนี้เขาไม่ได้สปอนผมนะครับ แต่ผมก็ดูช่องลุงแมวเหมือนกันครับ มานาหมดเราก็วิ่งออกไปเก็บเลยครับ ช่วงแรกเราอาจจะแบบ เราอาจจะใช้สีได้ไม่นาน แต่ว่าเราก็มันเดี๋ยวมันมีการ์ดมีอะไรเข้ามา มันก็จะทำให้เราตัวละครมันเก่งขึ้นเรื่อยๆ เราก็อย่าลืม เอ่อ เปลี่ยนการ์ดด้วยแล้วกันนะครับ ให้มันแรงให้มันใช้ได้นานมากกว่านี้ โดย skill สี่มันจะไม่ใช่เอ่อการกดใช้แล้วก็จะนับถอยหลังครับ มันก็คือมันจะพอเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะค่อยๆลดค่า energy เราไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมด เพราะฉะนั้นถ้าพอใกล้จะหมดปุ๊บเราก็วิ่งออกมาเก็บ mana ปุ๊บ แล้วเราก็เข้ามาใหม่นะครับ สิ่งการที่เรามาแคมป์อยู่ในห้องเนี้ย คือเราต้องการให้มอนวิ่งโถมเข้ามาหาเราอย่างเดียวครับ ถ้าเกิดเราวิ่งออกไปข้างนอกวิ่งฆ่ามอนเล่น มันอาจจะทำให้มอนกระจาย แล้วก็มอนก็จะไม่เยอะเท่าที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็หาห้องอยู่ แล้วก็ให้มอนวิ่งเข้ามาหาเราทางเดียวอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เราฆ่ามอนได้เยอะขึ้น แล้วก็ได้เวลเยอะขึ้น ยิ่งเราซื้อบูทมาด้วยเนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทีเราก็เวลของของของเราก็เวลเต็มแล้ว ง่ายเลย ถ้าสมมุติใครที่พาเพื่อนมาแบก เราก็ไม่จำเป็นต้องยืนฟันหรอกครับ เราก็แค่ เอ เอฟ เค แล้วก็ถืออาวุธไปเลยก็ได้ เวลมันก็จะขึ้นเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูตอนนี้แรงยี่สิบอ่ามีเอ่อ เอ็กซ์ พี อยู่ หกพันหกร้อย อ่ะ เราปิดไป เดี๋ยวเราค่อยเปิดขึ้นมาใหม่ สักสิบยี่สิบวินาทีอ่ะ เปิดขึ้นมาดู นี่เห็นไหมครับ ยี่สิบเอ็ดแล้ว เราถืออาวุธค้างไว้เลยก็ได้ แต่ไม่ค่อยแนะนำให้เอาอาวุธ อาวุธไปฆ่าครับ เพราะว่ายิ่งเราอาวุธที่เราเอามามันเป็นอาวุธที่ไม่มีเลเวลเลย การ์ดก็ไม่ได้ใส่มาอาจจะไม่ได้ทำให้เราฆ่ามันได้ ถามว่าฆ่าได้ไหมมันก็ฆ่าได้ แต่ว่าเราอาจจะทำให้เราต้องอาจจะทำให้เราตาย ซึ่งถ้าเกิดเราตายครับ อ่ะ ให้เดี๋ยวผมยืนให้มอนฆ่าก่อน ไหนมอนฆ่าดิ ปั๊บ โอเค ถ้าใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนกดดีกว่านะครับ อ่า ได้ ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ว่าเลเวลมันก็จะลดลง อันนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามอนตายไปเยอะ แต่ถ้าเกิดเราล้ม มันจะทำให้เลเวลอาวุธหรือเลเวลตัวละครเราลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าวิ่งไปตายเลย ยิ่งเราล้มบ่อย เราก็จะได้เอ่อ เลเวลมันก็จะช้า เราก็จะเลเวลช้าขึ้นเรื่อยๆ ปั่นไปเลย ถ้าใครก็ถ้าใครไม่มี boost ถามว่า boost สำคัญไหมก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เราไม่จำเป็นต้องซื้อ boost ก็ได้นะครับ เราเข้าด่านมาแล้วเราก็ฟันมอนไปจนกว่าเราจะไหวครับ ไม่ไหวแล้วเราก็ค่อยวิ่งออก แล้วเราค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้ ไม่มีปัญหา boost กับ boost ไม่จำเป็นจะต้องซื้อขนาดนั้นถ้า ถ้าใครไม่ได้รีบอะไร game นี้ใครอยากจะเอา แพลตินัมไปซื้อ armor ซื้อเกราะซื้อหลังอย่างเงี้ย อันนี้ก็ผมก็ไม่ว่ากันอาจจะเป็นความชอบนะครับ แต่ถามว่ามันก็มี skin แจกอยู่แล้ว เราอาจจะรอรับก็ได้ เกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเท่อะไร ไอ้ skin Excalibur ตัวนี้ก็เป็น skin แจกนะครับ เราเก็บแพลตินัมไว้ใช้ปลดล็อกช่องก่อนเนาะ เราจะได้มีช่องไว้ใส่ไว้ใช้ใส่ตัวละครเพิ่มขึ้น อ่ะทีนี้เรามาดูกันผมจะเต็มตอนไหน ตอนนี้เลเวลยี่สิบสองก็อีกแปดเลเวล ค่อยออก วิ่งฟันไปเลย ถ้าสมมติใครเต็มแล้วก็สามารถวิ่งไปตรงเขียวๆออกได้เลย แต่ถ้ายังไม่เต็มก็วิ่งเนี่ยนั่งฟันไปเรื่อยๆ X เอา Excalibur มากด E ฟัน หาอะไรมาทับปุ่มเลยครับ แล้วก็นั่งดูการ์ตูนก็ได้ ทับกด Control กับกด E ค้างไว้ แค่นี้เลย ชิลแล้ว สำหรับ Build Excalibur นี้อาจบางทีถ้ามอนมันโถมเยอะๆอาจจะไม่ไหวนะครับ ผมแนะนำว่าให้พาเพื่อนมาด้วยคนสองคนดีกว่า เพราะว่ายิ่งเราตายบ่อยเลเวลเราก็จะช้าขึ้นเรื่อยๆ แนะนำว่าให้มีเพื่อนมาด้วย หรือไม่ก็เปิด Public ก็ได้ครับ เปิด Public ไปเล่นไปจอยกับคนอื่น ที่เขาเข้าด่านมาเหมือนกัน ด่านนี้มันจะมีคนมาเวลอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับด่าน mod ในวอยเนี่ย มันจะมีคนนำของนำอาวุธนำตัวละครมาเวลกันเป็นปกติอยู่แล้ว สามารถเปิด Public เข้าไปเล่นกับเพื่อนได้เลย อ่าหลังจากที่เรานั่งฟังแล้วดูเลเวล ขึ้นช้าแฮะ มันมาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งใน พี ซี แล้วก็ในโทรศัพท์เลยนะครับ เหมือนกันเลย กดปุ่มค้างไป ถ้าในโทรศัพท์ก็กดปุ่มค้างทิ้งไว้ กดนั่ง กดแล้วก็กดตีค้างไว้ ง่ายๆ พอเราจะตายก็หลบๆมาหน่อยนะหลบๆมา ไอ้ skill สี่ของ Excalibur อ่ะมันสามารถทะลุกำแพงได้นะครับเนี่ยเดินมาฟันตรงนี้ก็ได้เลย เนี่ย damage ขึ้นมอนก็ตายเวลก็ได้เนี่ยยี่สิบสามแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายการ อัพปืนหรืออัพตัวละครหรือแบบใส่การ์ดทำไมช่องใส่ถึงไม่พอหรือว่า ทำไมช่องใส่ถึงไอ ช่องใส่การ์ดถึงได้น้อยกว่าของผมก็เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดกัน หลักๆน่าจะต้องเป็นอัพเลเวลไปก่อนช่วงแรกๆทำ quest อัพเลเวลครับ เราจะได้ ทำสนุกกับอย่างอื่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตีบอสใน map Open World หรือว่าทำ bounty ต่างๆหาของฟาร์ม ถามว่า game นี้สายฟรีมันเล่นได้ไหมสายฟรีมันก็เล่นได้นะครับแต่อาจจะต้อง มีความพยายามแบบสุดๆเลย มันถามว่ามันต่างจากคนที่เติมขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ต่างใช่แบบว่านาย มัน
มันไม่ได้ต่างก็แค่
ถ้า ใช่
เราอาจจะไม่สวยเหมือนชาวบ้านเขาเฉย
ใช่แล้วหรือไม่ก็คือ มันอาจจะแบบ หาช่องใส่ตัวหาช่องเพิ่มอาวุธหาช่องตัวละครยากกว่าหน่อย เพราะว่าช่องอ่ะมันจะแถมจากในเวฟอะครับเหมือน Battle Pass เกมอื่นเลยครับเราทำ Battle Pass ไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่ม มันก็จะให้ช่องมาฟรีให้ช่องตัวละครมาฟรีให้ช่องอาวุธมาฟรี นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องขยันทำในเวฟนิดนึง ถ้าเกิดไม่อยากเติมช่องไม่อยากเติมช่องอาวุธช่องตัวละคร เท่าไหร่แล้ววะ ยังยี่สิบสามอยู่เลย
ไม่ค่อยได้ฆ่าหมดเรื่องของมัน
จริงเราก็เดินฆ่ามอนได้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ทำอย่างนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าเวลมันจะช้า เราเน้นแบบว่า ให้มอนมาหาเราเดี๋ยวเราหาอ่าฟันแสนแสนห้าเลยนะ ทำให้เราใส่การ์ดมาแค่นี้ มันมีแรงกว่านี้อีกนะครับ ถ้าใครอยากก็ดูช่องลุงแมวเลย มอนเวลสี่สิบสาม มอนก็ไม่ได้โหดหรอกครับ แต่ว่า ช่วงแรกๆก็ถือว่าตึงอยู่สำหรับมอนเวลสี่สิบสาม ปิง ปิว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  โอ้โหสไนไม่แรงเลย ไม่ได้บิวมา อ่ะ เอ๊ะ ยาวๆไป ใส่เพลงขึ้นเพลงแล้ว ปรับ นั่งฟันไปจนกว่าจะครบ
เดี๋ยวจะครบเลยอ่ะ
อืม ไม่นานยี่สิบหกแล้ว ออกเลยก็ได้ไหม อ่ะ สมมติผมเลเวลเต็มแล้วครับ เราก็วิ่งออกเลย เราก็วิ่งกลับ เลเวลเต็มแล้ว วิธีการเคลื่อนที่ที่เหลือครับ เรากด control กระโดด สไลด์ control กระโดด สไลด์กระโดด สไลด์กระโดด กระโดด สไลด์กระโดด กระโดด สไลด์กระโดด กระโดด สิบห้า สไลด์กระโดด กระโดด สไลด์กระโดด กระโดด สไลด์กระโดด สไลด์กระโดด กระโดด สไลด์กระโดด เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็จะได้เลเวล และอาวุธที่เลเวลเต็มเรียบร้อย พร้อมให้ใส่การ์ดเลย เอาไปใส่มันฝรั่ง เอาไปใส่ฟอร์มา กันได้เต็มที่ เสร็จแล้วพอเราใส่ฟอร์มาเราก็ต้องกลับเอามาเวลอีกรอบ <laughs> จะใส่ห้าครั้ง ใส่หกครั้งก็แล้วแต่อาวุธนะครับ อันนี้ โอเคแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงมีเพียงเท่านี้ครับ วิธีการเพิ่มเลเวลให้ได้เยอะๆ แล้วก็ให้เร็วๆ ก็หลักๆก็สิบยี่สิบนาที ไม่เกินนี้ เลเวลตัวละคร เลเวล เลเวลตัวละครอาจจะยี่สิบห้า สามสิบที เพราะว่า ตัวละคร เลเวลตัวละครนี่มันจะขึ้นยากกว่าอาวุธ นะครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับ Exalted Blade เออ ใช่ ลืมให้ดู Exalted Blade นี่เลย เท่านี้ ใส่ไปแบบนี้เลย ฟันแรงเหมือนกันเมื่อกี้ อันนี้คือมั่วนะครับ แต่ผมขี้เกียจว่านั่นแหละ หลักๆก็จะมีเพิ่ม Fury Prime Pressure Point มี Heat มีเพิ่มธาตุน้ำแข็ง ถ้าเราใส่สองธาตุนี้ก็จะติดธาตุ Blast ก็คือระเบิดนะครับ ก็จะแรงขึ้น อันนี้คลิกขวา โอกาส อันนี้ใส่ไปถ้าเผื่อแบบกระโดด แล้วก็คลิกเมาส์กลางก็จะแรงขึ้น อันนี้ Critical Damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะไปนิดนึง เอาง่ายๆ ครับ ช่วงแรกๆ ถ้ามี Berserk Fury ใส่ Berserk Fury ไปแทนเลย อ่ะ เท่านี้เลย Exalted Blade ถ้าแบบผู้เล่นใหม่ อ่ะ ให้ดู Excalibur อีกทีหนึ่ง ตัดออก Streamline Intensify โฟ เงี้ยครับ เพิ่ม Max Energy ไปหากันมา อัพทิ้งไว้ เนี่ย ได้ใช้แน่นอนพวกนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พวกผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บายบาย